หลังจากเราลงข้อมูลรายวิชาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถมาใส่คะแนนได้นะครับลองทั้งตรวจสอบรายชื่อนักเรียนมาที่คะแนนหน่วยการเรียนก่อนนะครับ คะแนนหน่วยการเรียนก็เลือกตามหน่วยที่เราตั้งไว้นะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ สิบ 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 แล้วจะสรุปเป็น ยี่สิบ ให้เรานะครับ นี้เราก็มาลงคะแนน อันนี้มันมีข้อมูลค้างเก่านะครับ ไม่เป็นไรของอาจารย์จะเป็น ศูนย์ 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 หมดนะครับ เออก่อนอื่นอาจารย์เช็คชื่อ เช็คชื่อห้อง นะครับ ต้องให้ครบให้ตรงนะครับ ตามที่อาจารย์สอน ถ้าไม่ตรงอย่าไปทำนะครับ อาจารย์เอากลับมาเพื่อเอาข้อมูลใหม่ไปก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจารย์จะทำฟรีนะครับ ทำฟรี มีโครงการเด็กเรียนฟรี ไม่มีโครงการอาจารย์ทำฟรีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เอาเอากลับมาก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ลองใส่คะแนนเล่นๆไปนะครับ เอาแค่ห้าคนแรกนะครับ งั้นอาจารย์สามารถแก้ไขได้นะครับ คลิกข้างล่างก่อน นะครับ แล้วก็ไปเลือกใส่คะแนนข้างบน เพื่อให้เห็นความแตกต่างกันนะครับ ก็ต้องใส่ ต้องพยายามใส่ให้เด็กผ่านจุดประสงค์นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปกดเลยมันไม่ไปนะครับ อาจารย์ต้องมากดข้างล่าง อย่าลืมนะครับ เดี๋ยว นะครับ หลังจากนั้นอาจารย์กดบันทึก รวมคะแนนก่อนนะครับ คะแนนก็จะออกมา คะแนนอาจารย์ได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เขาจะให้มาปัดนะครับ อาจารย์ปัดในเชิงที่เป็นประโยชน์กับเด็กนะครับ ตรงนี้ ไม่เป็นทศนิยมนะครับ หลังจากนั้นก็จัดเก็บ ตอบโอเค นะครับ เสร็จแล้วตัวก็จะบางลงเห็นไหมครับ อาจารย์จะสามารถเลือกหน่วยต่อไปได้ หน่วยนี้เลือกไว้แค่ ยี่สิบ นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ นะครับ ก็คำนวณ แล้วก็บันทึก เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปหน่วยที่สาม เหมือนเดิมนะครับ กดจิ้มข้างล่างก่อน แล้วก็มาใส่คะแนนให้เขา อันนี้ผมทำเพื่อจะให้เห็นเวลาตัดเกรดว่ามันจะมีข้อ ข้อแตกต่างกัน ใส่เกินไม่ได้นะครับ ใส่เกินมันจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ นะครับ แล้วก็คำนวณ นะครับ คะแนนก็จะออกมา บันทึก โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากครบทุกหน่วยแล้วก็กดสิ้นสุด นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการลงคะแนนหน่วยการเรียนครับ